Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ วันนี้เข้าสู่ EP ที่ 88 89 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุด จะหาตกปลานะครับ แถวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหรืออ่างดอกกายนี่แหละครับวันนี้ผมว่า วางแผนไว้ว่าจะไป อ่างดอกกายนะครับซอย 5 นะครับ แถวต้นสโหนนะครับที่เขาบอกว่าปลายี่สกข้าวนะครับเดี๋ยวผมต้องมาลองดูก่อนว่าจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ฝนตกแดดออกพายุเข้านะครับนะตกปลาแต่ละท่านไปตกก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะครับผมฝนตกฟ้าแรงก็อย่า ไปถือเบ็ดนะครับพยายามเข้าร่มอยู่ในรถไว้นะครับอันตรายมากครับช่วงนี้ครับ ถึงแม้วันนี้ฝนจะตกก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีร่มมีเต็นท์นะครับเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูครับว่าหมายเราจะมีที่ลงหรือเปล่านะครับ จะพยายามลงที่อ่างดอกกายนะครับเพราะว่าไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่หมายกันเลยนะครับว่า จะมีที่ลงหรือเปล่านะครับฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ ช่วยติดตามรับชมกด sub กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และช่วยกันดันให้ถึง 1,000 subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่หมายกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับผม แถวอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับซอย 5 นะครับมีนะ หลายท่านนะครับตกปลากันอยู่นะครับผม เห็นเขาบอกว่ามาทั้งวันทั้งคืนแล้วได้ปลาตะเพียนไป 3-4 ตัวนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองดูนะครับว่า หมายใหม่แบบนี้ จะมีปลากินหรือเปล่าครับนะทางนี้ก็ตกปลาชะโดกันนะครับ นี่ครับสถานที่หมายนะครับ อ่างเก็บน้ำดอกกายนี้มานานแล้วนะครับผมครั้งแรกในรอบ 2-3 ปีหลังจากที่น้ำท่วมนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงตรงจุดนี้เลยนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้เช่นเคยครับ หัวเชื้อละมุดนะครับของน้าแจ่มนะครับ เอามาให้ทดลองดูแล้วตุ้งติ้งด้วยไส้เดือนนะครับเรามาดูว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยว ทำการกางเต็นท์แล้วก็ ลงเหยื่อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกางเต็นท์กันครับผม โอ้นะ วันนี้ต้องถ่ายทำน้อยหน่อยนะครับ พอดีเอาลืมเอา power bank มาครับผม เดี๋ยวดูตอนปลากินเลยนะครับ โอ้ โดนปลาชะโด โอ้ตัวขาดเลยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โดนปลาชะโดนะครับหัวขาดเลยนะครับ โอ้โดนปลาชะโดครับนะ ครับตะเพียนตัวแรกครับผม ตะเพียนน้อย ไม่ติด ครับผมนะตอนนี้ช่วงเช้าไปที่อ่างดอกกายนะครับ ลมแรงครับคลื่นแรง มีแต่ปลาตะเพียนเล็กตอดนะครับ ขนาดปลาตะเพียนนะยังไม่ค่อยจะตอดเลยครับ ได้มา 3-4 ตัวนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่าย 2นี่ย้ายมาที่ แม่น้ำคู้ซอย 3แถว ประดู่ต้นประดู่ใหญ่นะครับ ลอดซ้ายลงมานะครับ ก็มีตอดบ้างอยู่นะครับแต่ยังไม่มี ตัวดึงเลยนะครับผม ลองมาลงหมายนี้ดูนะครับลงเบ็ดทั้งหมด9คันนะครับ เรามาดูว่าวันนี้จะได้ตัวกินว่างหรือเปล่านะครับผม คนย้าย ข้าวย้ายออกไปเยอะนะครับผมปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ช่วงนี้แปลกๆนะครับปลาไม่ค่อยกินเลย นี่ครับ ตอนนี้ได้เต็นท์ใหม่แล้วนะครับ สบายขึ้นนะครับตัวนี้ นะครับ โต๊ะนะครับ มานั่งนะครับ โอเคอยู่นะครับผม พอได้ร่มครับ ของมันต้องมีนะครับผม ติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีปลากินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วนะครับผมใน EP ที่ 88 นะครับ โอ้วันนี้ไปอ่างดอกกายมาก็เงียบนะครับ ก็เลยแวะมาที่ประดู่ซอย 2ก็เงียบอีกเช่นกันนะครับผม สงสัยช่วงนี้จะต้องพักบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็ เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ <coughs> ปลายังเงียบอยู่เลยนะครับ ยังไงก็รออีกสักพักหนึ่งครับถ้าไม่กินก็ กลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะลองไปดูไหลวิวดูนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีทุ่นอ่อยของร้านอาหารอยู่นะครับ ไม่รู้จะกินจริงหรือเปล่าครับ คนอื่นไปได้นะครับเวลาเราไปไม่อยากจะได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่กินเราก็กลับกันนะครับผม คอยติดตามรับชมครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดู ชุดนี้กินหรือไม่กินเดี๋ยวก็กลับแล้วนะครับผม ฝนก็กำลังจะมานะครับผม ดวงอาทิตย์เริ่มตกเลยนะครับผมปลาไม่กินเลยครับนาก็ทยอยกลับบ้านกันหมดนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอโทษนะ FC ทุกๆท่านนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับที่คอยติดตามรับชมและสนับสนุนช่องเล็กๆเสมอมานะครับ ช่วงนี้ ปลาไม่ค่อยกินเลยครับฤดูวางไข่นะครับน่าจะอีกเป็นเดือนนะครับปลาถึงจะเข้าใหม่นะครับผม เดี๋ยว ลองดูคราวหน้าอีกทีนึงครับว่าเราจะไปไหนกันต่อนะครับถ้าไม่กินก็คงจะ พักสักระยะหนึ่งนะครับผมยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับช่องเล็กๆ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ